สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราอยู่กับหมวดเพลงอนิเมะจากปี สองพันสิบสี่ นะครับโดยที่เราก็จะขยับมาที่ซีซั่นสปริงนะครับหรือว่าฤดูใบไม้ผลิกัน โดยเพลงที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับก็มาจากอนิเมะที่หลายๆคนที่เคยดูแล้วเนี่ยน่าจะรอภาคต่อกันพอสมควรนะครับกับเรื่อง No Game No Life และเพลงที่ผมจะมาแนะนำกันเนี่ยก็จะเป็นเพลง โอ พี ที่มีชื่อว่า This Game โดยคุณโคโนมิซูซูกิ ซึ่งสำหรับเพลง This Game นะครับโดยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบในช่วงเปิดนะครับที่จะเป็นเสียงเปียโนอย่างเดียวเลยเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีก่อนที่จะเริ่มในส่วนของท่อนแรก และสำหรับในส่วนของท่อนร้องเนี่ยผมก็จะชอบในส่วนของท่อนฮุกแรกนะครับรวมไปถึงท่อนฮุกสุดท้ายรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของท่อนแรปนะครับที่เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีอยู่เหมือนกัน ก็ใครสนใจก็ไปลองฟังกันได้นะครับกับเพลง This Game หรือว่าใครสนใจตัวของอนิเมะก็ไปลองดูกันได้นะครับกับเรื่อง No Game No Life ก็สำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากอนิเมะในช่วงปี สองพันสิบสี่ เพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ